เอ๊ะ ทำไมผู้ชายคนนี้มาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ แปลกจังเลยนะ ระมัดระวัง บุรุษรูปงามเป็นถึงบุรุษรูปงาม เหมือนว่าจะได้รับบาดเจ็บเหรอ เข้าใกล้ ชีพจรเขายังแข็งแรงดีอยู่ นอกจากรอยฟกช้ำและเสียเลือดจากบาดแผลแล้ว ก็ไม่มีอันตรายถึงชีวิตใดๆ จากที่สังเกตดูใกล้ๆแล้ว ช่างเป็นบุรุษรูปงามเสียจริงๆ ฉันหยินโยเป็นคนมาทั้งสองภพ ยังไม่เคยเจอเห็นชายรูปหล่อแบบนี้มาก่อนเลย ไม่ได้เจอครั้งแรกซะหน่อย ยายโง่รีบนึกให้ออกสิ นักเขียนหัวรุนแรง ไลฟ์สดอย่างบ้าคลั่ง หรือเขาก็ตกจากผาหยูเฟิงเหมือนกันเหรอ แต่ว่าถ้าตกลงมาจากผาหยูเฟิง ทำไมถึงมีแค่รอยฟกช้ำล่ะ ช่างเถอะ ทำแผลให้เขาก่อนแล้วกัน เรื่องอื่นค่อยว่ากัน โอ๊ะ ไม่เพียงแต่หน้าตาดีเท่านั้น หุ่นเขายังดีอีกด้วยนะ ใจเย็นๆเอาไว้หยินโย ช่วยคนก่อน เอ๊ะ เอ๊ะ ยังดีที่พกยาห้ามเลือดติดตัวมาด้วย ตั้งใจ จิ้มจิ้ม ว้าว กล้ามหน้าท้องเขาแน่นอะไรขนาดนี้นะ ลืมตา หึ เจ้ายังคงชอบแอบลูบคลำข้าเหมือนเดิมเลยนะ อะ เงยหน้าขึ้น ลูบคลำนิดหน่อยจะเป็นไรไปล่ะ ข้าทำแผลให้ท่านคลำนิดคลำหน่อยไม่ได้หรือไง สี่ปีก่อนเป็นนางที่ช่วยข้าไว้ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน นี่คงเป็นพรหมลิขิตของเราสองคนสินะ ใครบอกให้เจ้าลูบคลำล่ะ อะ ครั้งนี้ข้าจะไม่ให้เจ้าจากข้าไปไหนอีกแล้วนะ อะ เจ้าจะลูบคลำเมื่อไร นานเท่าไหร่ก็ได้ตามสบาย อะ ใครอยากจะลูบคลำท่านกัน ช้าก่อน ฟังจากน้ำเสียงของท่านแล้ว ท่านรู้จักว่าข้าเป็นใครอย่างนั้นเหรอ แน่นอน เพราะข้าเป็นสามีของเจ้ายังไงล่ะ อะ ส สามีเหรอ <laughs> สามีของข้าอย่างนั้นเหรอ นางยังคงจำข้าไม่ได้จริงๆ แต่ในเมื่อข้ากลับมาอยู่ข้างกายนางแล้ว ข้ายอมให้นางค่อยๆยอมรับข้าเอง เพราะข้าช่วยท่านเอาไว้ ท่านเลยคิดจะใช้ร่างกายตอบแทนข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าจะเข้าใจแบบนั้นก็ได้นะ ถึงยังไงซะ จากนี้ไปข้าจะทำให้เจ้ายอมรับความจริงที่ข้าเป็นสามีของเจ้าให้ได้ ฝันไปเถอะ ชิ ใครอยากได้ร่างท่านมาเป็นสามีของข้ากันล่ะ นั้น อะ เจ้าไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ เออ ท่านช่าง รนหาที่ตาย เฮ้ ฝ่ามือเมคา เป็นศิลปะการต่อสู้โบราณที่ฉันถนัดที่สุด ตอนที่อยู่แก๊งมังกร ฉันฝึกจนถึงขั้นสูงสุดแล้ว ต่อกรกับเจ้าเติงถูจือ นี่ใช้แค่นี้ก็พอแล้ว เติงถูจือ เป็นขุนนางกังฉินในสมัยชู เอ๊ะ ศิลปะการต่อสู้โบราณของแก๊งมังกร ฝ่ามือเมคา ฟึบ <laughs> หยินโยมีพรสวรรค์อันโดดเด่น แต่กลับคาดไม่ถึงว่านางยังมีความสามารถพิเศษเช่นนี้อีกด้วยนะ เอ๊ะ ฟึบ เอ๊ะ ท่านทำไมเอาแต่หลบอย่างนั้นล่ะ อยากเป็นสามีของข้า แต่กลับไม่กล้าสู้กับข้าซึ่งซึ่งหน้าอย่างนั้นเหรอ <laughs> นางยังคงมีนิสัยมุทะลุเช่นเดิม แต่มันน่ารักเกินไปแล้ว ในเมื่อเป็นสามีของนาง ข้าต้องแสดงให้นางเห็นสักหน่อยว่าข้าปกป้องนางได้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าจะเล่นเป็นเพื่อนเจ้าก็แล้วกันนะ ข้าสูญเสียสัตราวุธประจำกายไปแล้ว สูญเสียพลังทั้งหมดที่มี ทำได้เพียงต้องเริ่มต้นใหม่ แต่พลังตระหนักรู้ของข้ายังคงอยู่ ทักษะการต่อสู้ธรรมดา แค่มองพริบตาเดียวก็เป็นแล้วล่ะ ถึงกระบวนท่าของยินโยจะแปลกประหลาดไปหน่อย แต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับข้า ฮึบ ศิลปะการต่อสู้โบราณของแก๊งมังกร ฝ่ามือเมคา ฮึบ อะ นี่มัน เฮ้อ ฝ่ามือเมคาอย่างนั้นเหรอ อะ นี่เป็นศิลปะของแก๊งมังกร ทำไมเขาถึงเป็นฝ่ามือเมคา หรือว่า <laughs> เขาเรียนจากฉันเมื่อกี้อย่างนั้นเหรอ ทั้งๆที่เป็นฝ่ามือเมฆาเหมือนกัน แต่กลับมีอานุภาพมากกว่าฉันถึงสามเท่า เทียบเท่าระดับอาจารย์แล้ว ฉันฝึกฝนฝ่ามือเมฆามาตั้งแต่เด็ก ยังอยู่แค่ระดับสูง เขาเพิ่งแอบเรียนเมื่อกี้ กลับแข็งแกร่งกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ นี่ เจ้าขโมยเรียนจากข้าใช่หรือไม่ <laughs> มองครั้งเดียวก็เป็นแล้วล่ะ อะ ฮึ ดีละ เยอะ เอ๊ะ นี่เป็นวิชาลับของแก๊งมังกร เราก้าวมังกรคำราม วิชานี้ฉันเรียนถึงระดับแปด มาดูกันว่าชายลึกลับนี้จะเลียนแบบได้หรือไม่